สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้อ่ะ พอแล้วมื้อนี้ ต้องใส่มื้อนี้เงินเดือนออกเดี๋ยวมื้อนี้ต้าวยูมา
จักแล้ว เพราะว่าข่อยบ่มีเงินเดือน แม่ติ่งก็บ่มีเงินเดือนเลยบ่รู้
มาซอเข้ามา เข้าไปเดี๋ยวไปเปิดมันจะเป็นข้างใน ซอกเข้าไปนี่แหละมันเขาจะสิเปิดสังกะสีอยู่หันมันจะเข้าหลังเวทีพอดีเข้าไปเลย
ก็บ่ได้ก็ออกก่อนต้องเลี้ยวขวา
ไหนไปเลี้ยวขวาไหน
เลี้ยวขวาไปจอดนี่
มาจอดข้างในก็ออกได้นี่จอดนี่ไม่ตู้ลำโพงเลยไหม
เอาเราบอกให้จอดนี่ไหมคันรถคันที่บ่ออกจังเข้าไปทางไหน
เสียงดังนี่เหรอ เสียงดังนั่นแหละต้าวยูแล้ว
กับคันที่บ่ออกจังเข้าไป
ฮะ
เข้าดิเข้าชิดเขา
มันต้าวยูนอนอยู่ในนั้นลูกชายตัวเล็กน่ะ
ทำไมแล้ว
นอนอยู่ในรถน่ะ
ใครจะไปไหน
อยู่
แล้วจะไปไหน
มา พอจริงเปิดประตู
นางฟ้าองค์เดิม
เข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้
อยู่ข้างๆเรา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ส่งนางฟ้
มาแล้วต้าวยูเปิดประตูแล้ว
กลับสวรรค์
บาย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 
นางฟ้า
บ๊ายบายกับเป็น
เทพธิดา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย
ปาดวันนี้ต้าวยูมาเองเลยวันนี้
ท่านลงมา จากบนฟ้า จากสวรรค์ เติมความฝันต่อชีวิตให้คนตั้งไกลไกล
มามามา
สุดเหนื่อยล้า อุทิศชีวา
เอาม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 า ครับขอบคุณครับ เอาตามสบายเด้อ ตูช่องนี้เอาหมดแล้วหมดแล้ว ใส่ไหลด้วย ปิดหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ปิดได้แล้ว บาดวันนี้คนหล่อมาวันนี้เงินเดือนออกบ้างเหรอ เงินเดือนออกบ้ามือนี่ไหม
แมนออก
กันต้าวยูมาเนี่ยเงินเดือนออกเลยมัน
มาเด้อค่ะแล้วบอสล่ะ
ยังไม่มาเด้
ไม่แล้วเข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อ
แล้วสิเข้าใส่ก็จอดหันบอกแล้ว
ที่จริงคุณต้องเปิดช่องไว้อยู่แล้วก่อน
เนี่ย
วันนี้หัวหน้าน้อยมา
เดี๋ยวเราก็สิจอดนี่
หัวหน้าน้อยมาสิหมดนี้ติ
โบกมือเพิ่นเด้เพิ่นน่ะเอาโบกมืออีกทีนึงโบกมือ bye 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 bye
บ่ธรรมดา
ไปใช่ได้
ไม่ธรรมดาเลย
เออ
เอาโบกมือย่อยๆก่อน
มารอบนี้ มารอบนี้เก่งแล้วมื้อนี้
เก่งปีนานี่แล่นอ้อมหลังเวทีเลย
ครบ 11 เออเก่งแล้วพูดได้ละ
เออ
11 เดือนแล้วครับ
พูดนะ
นั่นจะขวบแล้ว
ปีนาแล่นอ้อมหลังเวทีเลยปีนานี่
นู่นน่ะพี่ อลิสพี่ อันยังก็มีอาอยู่นู่นน่ะ
อืม
คุณน่ะ
แลนหยอกกันอยู่พุ่น
คุณน่ะลูกสาวคน
ปีนาล่อไปเสี่ยงไปเลยปีนาแล่นไปหาผู้ใดเอาไปเสี่ยงเลยปีนา
เดี๋ยวหายังบ่บัดนี้
เดี๋ยวหาเสียงเสียงอะไร
เดี๋ยวหาเสียง
ชอบ
เสียงอะไร
ฮะ
มาสองคนที่จะสอ สองคนกับพี่พึ่งดีจ้ะ
มากับพี่พึ่ง
ไหม สามยูทูบ
ฮะ
โอ้สาวก็ลอง YouTube
อ๋อ
จึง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 
เก่ง
ไปเราขึ้นเวทีไหมเราขึ้นเวทีไป check sound กับพี่อุ๋งอิงไหม
ปลาขนไป
ปะไปร้องเพลงปะ
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปเลย ไปขึ้นเวทีไปกับแม่บีไป
ไป ไปไป
ปะ
ไป check sound กับ
ไปร้องเพลงกับพี่หญิงไหม
พี่อุ๋งอิงไปไป
ไปแล้วเอาที่ใส่หูไหมจะได้เสียงดังปะล่ะ
ไปเร็วเร็ว ใส่อยู่จ้ะ
ได้ไปโหลด
ครับผมครับผมครับผมเราไปขึ้นเวทีลูกไปขึ้นเวทีขึ้นเวทีไปบ่ ไปบ่พ่อใหญ่เจ้าไปเวทีบ่พ่อใหญ่ไปบ่
อุ้ยพี่พันคี
ไปเขาไปเวทีไปเขา
มาเหรอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเข้าไปกินข้าว
อย่าฟ้าวหยุด ใส่หูก่อน
ใส่หูฟังก่อนแล้วใส่หูฟังก่อน
สุดหล่อ
ขึ้นเวทีแล้ว YouTube จะขึ้นเวทีแล้ว
สุดหล่อไปขึ้นเวทีนะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
มันคือไห้พยุทธลูก
เฮ้ยขึ้นรอแท้
อุ้ย
มันคือไห้พยุทธลูก
ขึ้นรอแท้วะ
ซอกก็น่ารักนะจ้ะ
เออสวัสดีค่ะ
อันเนี้ย
ไปขึ้นเวทีด้วยกันเลยกระเป๋าอ่ะ
อุ้ยเหมือนอุ๋งอิงเลยอุ๋งอิงพายเลย
ใช่ไหม
น่ารักอ่ะ
ใส่ลิปใส่อะไรเฉยๆ มันไม่มีที่ใส่ลิป
น่ารักอ่ะ
หืม
วาย
หืม
วายใครแอบจุ๊บ ใครแอบจุ๊บ
นิ่งเลย
อุ้ยไม่เจอกันนาน
ไปเขาขึ้นเวทีไป
เขินเดี๋ยวไป check sound น้องอุ๋งอิงด้วยนะ ไปเลย
มันไปเช็ค sound เถอะ
อยากกันบ่ มีการท่วงเขาว่ากินอีกแล้วท่าน
ที่ว่า สอง คน บ่ครับ มาแล้ว โลครับ
ป๊าดมาเอา
เครื่องเป่าเหลืออาจารย์ไพจิตรบ่เข้าครับ
ลูกนี่เปียง
ศิลปินหยิกค่ะ ช่วยด้วย
ศิลปินหญิง FC บ่
ใช่ค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ศิลปิน
เฮ้ย
แกล้งค่ะ
ศิลปินออนไลน์ FC
ศิลปินแกล้งหนูค่ะ โอ้ยหนูยังก็โตใหญ่ ช่วยด้วยค่ะ
หนูบ่นี่
อาจารย์ไพจิตรบ่เข้า
ไปกันหอนหอน บ่ดิ มันหายอยู่ข้างหลัง ไปพี่น้องครับ เรื่องสร้างนี่เลยครับ ได้ไหม
เช็ค 1 2 3 เข้ามา เด็กตาดำๆก็วุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จึงหักเก็บวุฒิ ม.3 ยังเสียงใจที่ บอกกับความฝันขอกำทุกงานในเส้นทางนี้ จะขึ้นเก็บบาทเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง เมืองกาญ จากบ้านเก่ารถมาส่ง ได้พบพ่อ พ่อหัวหน้าวง ที่ใจของยืนงง หัวหน้าวงของหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามลาหมอลำ ขอลองได้บ่ บอกไปพอไอยู่พอแต่ว่าพอเก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องให้เรียนก่อนสอนลำเพิ่นมาลำเวที FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลัง ฮ้าน เกิดมา จานกลับบ้านเหงา มา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ บ่คืองงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟังสอนลำเพิ่นมาลำเวที เวที นำเขา จากลงจาก ฟ้า ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง ฮ้าน